สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เข้าตรวจเยี่ยมสหกรณ์การเกษตรน้ำโสม จำกัด ที่กู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ จำนวน หนึ่งล้านบาท ให้สมาชิกกู้เพื่อทำระบบน้ำในไร่นา เป็นโครงการพิเศษ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งบาทต่อปี สมาชิกกู้เงินรายละ ห้าหมื่น บาท โดยส่งชำระ ห้า ปี ปีละ หนึ่งหมื่น บาท รายได้ที่นำมาชำระเป็นการขายผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็น เงาะ ทุเรียน พืชผักสวนครัว ทำให้มีรายได้ในการดำรงชีพ และสามารถชำระหนี้ให้กับสหกรณ์การเกษตรน้ำโสม จำกัดได้
อ่าสวัสดีจ้า อันข่อยชื่อนางบุญเพ็งโคตสาจ้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์ของอันน้ำโสมด้วยจ้าแม่นบ่
แม่ แม่กู้เงินให้จากสหกรณ์มาเฮ็ดหยังนะครับ
กู้มามามาเฮ็ดลงทุนมาปลูกสวนกี้ก็บ่มีหยังดอกแต่ค่ามาอั่นยืมสหกรณ์มาลงทุนนี่ก็เริ่ม มีมีสวนมีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินส่งลูกเรียน จาก
กู้กู้เงินในกองทุนพัฒนาสหกรณ์น่ะทำระบบน้ำโซลาร์เซลล์เป็นจั่งใดแหน่
ดีแล้วค่าไฟก็ลดลงครึ่งต่อครึ่งค่าไฟแต่กี้น่ะโอ้ยค่าไฟฟ้านี่ก็แพงแต่ค่ามาใช้แผงนี่ลดครึ่งต่อครึ่งแหมดี
ประหยัดต้นทุน
ดี จ้าประหยัดต้นทุนหลายโอ้ยแต่กี้ก็ว่านั่นแหละพอดีได้ยินโครงการมาโอ้ก็คุบโลดแหล้วเนาะดีใจ <laughs> ว่ามีโครงการนี้มาแหม
โครงการนี้ดีบ่
โอ้ดีแล้วเนาะเจ้าอะ
บ่จะเอาอีกบ่นี่
แม่ ถ้ามีอีกก็อยากเอาอีกอยู่แล้วอยากได้มาเฮ็ดสระอีกแหมอยากได้ขึ้นมาต่ออีกแหม
จะมีรายได้จากใดไปส่งสหกรณ์
นี่แหล้วคิดว่าบักทุเรียนปลูกผักนำห่มบักทุเรียนปลูกบักอุบักอึบักแตงไปนี่ละแล้วก็ปลูกผักแหน่แล้วก็เลี้ยงปลานำแหน่
อยากให้มีโครงการอีกบ่
อยากมีละเนาะอยากได้อยู่เดะล่ะ
บ่ขอขอจากสหกรณ์จังหวัดเด้อ
จ้า
เพิ่นก็จะมีสนับสนุนให้ต่อยอดให้เรื่อยครับ
จ้าอยากได้อยากได้อีกอยู่ยังสิมีโครงการอยากได้สระแหน่เลี้ยงปลาอีกแหน่เลี้ยงหอยขมก็ยังเพิ่นแนะนำมาล่ะมันได้ผลเดะแม่นแล้วบัดนี้เราก็อยู่ของจั่งซี้เราก็บ่ได้ ซื้อหยังเนาะกับข้าวกับน้ำเรากินนำจั่งซี้แล้วนี่มันก็เลยอยู่ได้อยู่คิดว่า คิดว่าสิมีเงินส่งหนี้อยู่นะ <laughs> ส่งได้คิดว่าน่ะ
ส่งได้อยู่เนาะ
เพราะว่าเราก็บ่มันก็มีแต่หนี้สหกรณ์เนาะมันบ่มีแนวอื่นเนาะ <laughs> สหกรณ์เว้าง่ายเนาะ
กู้แต่สหกรณ์บ่ กู้ง่าย
<laughs> กู้ง่าย
กู้ง่ายส่งเร็ว
แม่นถึงเราบ่มีเราก็ไปไปบอกไปถามไปบอกเพิ่นไปถามเพิ่นว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดส่งจั่งใดเพิ่นก็แนะนำมาเราก็เออสำบายใจนะผ่อนผันไปเรื่อยๆก็คิดว่าสิไหวอยู่คันแม่นให้ยืมอีกหวา
ครับครับโอเคครับ
<laughs> จ้า
เดี๋ยวไปไปไป
<laughs>